เป็นพันคนเราก็ไม่ไหว เป็นพันคนคุณคิดดู10 วัน10โห15 วันอะแล้วบางทีคนเขาส่งมาเขาก็คิดว่าเราเบี้ยว เพราะว่าเราไม่เปิดอ่าน คือเปิดอ่านไม่ได้ เปิดอ่านเดี๋ยวมันปนกัน
อ๋อ
มันปนกันคนนี้อ่านแล้วคนนี้ดูแล้ว เราก็ไม่เปิดพอไม่เปิดเขาก็จะคิด เอ๊ะไลน์ปลอมไหมเฟซบุ๊กปลอมไหม
ทำไม อ๋อ
แต่ของเราอ่ะเป็นสูตรเราว่าเราจะเปิดอ่านทีละคนทีละคน เพราะว่าถ้าเราเปิดอ่านปนกันไปหมด เดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าคนนี้อ่านแล้วหรือใช้แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นไลน์
ทำเป็นคนๆจบๆไป
จบไปมันก็เลยนานบางคนรอเป็น10
อืม
วัน แต่พออาจารย์ก็เคลียร์จนหมด โล่งตอนหลังก็มาตอนนี้มี500 บาท500 บาท เพราะว่าแล้วแต่ให้ไม่ไหวพันคนมึงอีก แล้วเราก็จะต้องมีงานประจำของเราเขียนความอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ก็เดี๋ยวดูนะ คนนี้ข้อ2แล้วเดี๋ยวรอครบข้อ3คำทำนาย
ได้สาม อาจารย์ให้สามข้อ
ให้3ข้อ
แล้วก็ตอบทีเดียว
ใช่ แต่ใน3ข้อเนี่ยเราก็วิเคราะห์ลายมือของเขาว่าเป็นยังไงนิสัยของจากลายมือเพราะประสบการณ์เรามีการดูลายมือเรารู้ออกแล้วเราก็จะอ่าน แล้วก็เราก็จะบวกกับไพ่ยิปซีในการเสี่ยงทายในการเปิดไพ่เดี๋ยวดูเลย เราใช้วิธีนี้สดๆ อันนี้ของเราก็ได้ดูไปแล้ว และอาจารย์ก็ใช้วิธีนี้นะครับ เดี๋ยวรอเขาเขียนครบข้อ3ข้อนะครับ คนที่ส่งมาหมาดๆวันนี้ในเวลาช่วง บ่ายโมง 36 ตอนนี้บ่ายโมง 49จริงๆมีอีกหลายคน แต่เพียงแต่จะเอาคนนี้เลยเพราะเปิดเห็นก่อนเลย
มีกลับไปอ่ะน้องสาวถามว่าได้อะไรมาบ้างเขาก็ถามบีเพราะว่าปกติเนี่ย
อืม
ถ้าวันหยุดปุ๊บเนี่ยนะบีก็จะเปิด YouTube ของอาจารย์
อืม
แล้วบีก็จะจด
อืม
ไปเรื่อยๆของบีแบบนี้
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าแล้วได้อะไรบ้าง
อืม
ก็คือ ได้ประสบการณ์ของอาจารย์
ได้ประสบการณ์ของอาจารย์
ล้วนๆแล้วเอามาปรับใช้
สำคัญมาก
เอามาปรับใช้เพราะไอ้ตัวเนี้ยนั่งดู YouTube อะทุกคนบนโลกใบนี้สามารถดูได้หมด
ถูกต้อง
ดูได้หมดแต่ทำไมพี่บีอยากมาเจออาจารย์พี่บีอยากฟังประสบการณ์อาจารย์แล้วเอามาปรับใช้
ถูกต้อง ประสบการณ์ ใช่ ใช่ ประสบการณ์พี่อ่ะมันก็คือโดยตรงเลยร้องไห้เจ็บปวดหัวเราะร่าเริงจนปัจจุบันเนี่ย มันชิน มันชินมันทุกคนแหละจริงๆพอถึงเวลาเนี่ยมันเหมือนถนนเส้นทางเดียวกัน สุดสายก็คือตายสุดสายก็คือ <laughs> ลงกันทุกคน แต่นี่เส้นทางของคนเรา เส้นทางของอาชีพสมมตินักรบทหารตำรวจเขาก็เส้นทางเดียวกัน ความกล้าหาญความแกร่ง ความสติปัญญาต้องดูมีไหวพริบนะครับ ส่วนหมอดูก็เป็นเงี้ยถนนเส้นทางเดียวกันขวากหนามความเจ็บปวดภูมิต้านทาน วิชาความรู้สิ่งต่างวันนี้เขา ข้อสอบละอีกเขาคงเขียนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกภายในปีนี้ ให้เขาตั้งจิตอธิษฐาน ผมก็จะเขียนว่าให้ตั้งจิตอธิษฐาน ผมจะเสี่ยงทายไพ่ อธิษฐาน
การที่เราจะดูแบบนี้เราจะต้องมีชั่วโมงบิน แค่ไหนถึงเราสามารถที่จะดูทางออนไลน์ได้โดยที่ไม่ได้เจอหน้ากันไม่ต้อง
ไม่เป็นไร ดูได้เลย
ได้เลยเหรอคะ
นับตั้งแต่วันนี้ดูได้เลย
อืม
จะเสี่ยงทายไพ่ ไม่ต้องไปกำหนด คือจำไว้นะการกำหนดทุกอย่างของมนุษย์ สร้างขึ้นมาเอง ถ้าเราสร้าง
เออมีเป็นอย่างนี้เนาะ
ถ้าเราสร้างขึ้นมาเอง เราก็สร้างในการจินตนาการ ผมเนี่ย ใช้ไพ่เลยไพ่ขึ้นมาบอกผมผมอ่านไพ่ผมอ่านจากลายมือผมพูดเลยผมพูดจากความรู้สึกเลยผมจะไม่มานั่ง คิดมาก เฮ้ยเราทายผิดหรือเปล่าผมตัด เมื่อเขาใช้ เขาศรัทธาเขาไว้ใจเราเราก็ศรัทธาแล้วไว้ใจ
ไพ่
อ้าว แล้วศรัทธาในการมองสายตาของเราเพราะตรงนี้มันคือเซนส์เซนส์ก็คือความรู้สึกของแต่ละคน ฝึกปุ๊บ เราเรียนปุ๊บฝึก มองไพ่แล้วพูดตามความรู้สึกนะ เขาเขียนมาแค่ข้อ2นะ ข้อ2นะครับ เกิด16ด้วยรุ่นเดียวกับอาจารย์ด้วย50นะ
อ๋อเหรอ
อันนี้55อันนี้นะผมจะใช้ไฟเสียงละสวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสวัสดีค่ะอาจารย์ขอดูดวงราคาพิเศษเกิดวันอังคารที่5มิถุนายน2516อายุย่าง50นะครับเพราะว่า5มิถุนายนนี้ถึงจะ50ตอนนี้ก็คือ49 1อยากทราบว่างานประจำที่ทำอยู่ตอนนี้คือเขาวงเล็บไว้บัญชี ที่อยู่เหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่าเนื่องจากเครียดมากไม่มีความสุขในการทำงานปัจจุบันอยากลาออกมากควรทำงานแบบไหนถึงจะดี 2. ภายในปีนี้หรือไม่เกินปีหน้ามีโอกาสซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาทำความรู้จัก ว่าลายมือเป็นยังไงตอนนี้ผมก็รู้แล้ว นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงการดูลายมือเนี่ย มันจะต้องมีสูตร ลายมือของคนเราเนี่ยสามารถอ่านไปถึงคุณพ่อคุณแม่ตระกูลของเขาได้ลายมือก็ DNA พันธุกรรมผ่านส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นเพราะฉะนั้นมีสูตรการอ่านซ้ายคือตระกูลทางแม่ขวาคือตระกูลทางพ่อการดูการวิเคราะห์เพื่อที่จะรู้ว่าลายมือเจ้าของลายมือนี้เป็นยังไงแล้วเขาก็เขียนข้อ3อยากให้อาจารย์แนะนำว่าควรทำอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองนะตอนนี้ผมให้เขาตั้งจิตอธิษฐานละ ผมก็จะเสี่ยงทายไพ่ผมก็จะตั้งใจในไพ่ในการเสี่ยงออกมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็10นี่ได้ไพ่มาครบ10ใบแล้วเราก็ดูไพ่อะได้ไพ่อะไรเหรียญก็เหรียญไม้เท้าก็ไม้เท้าดาบก็ดาบถ้วยก็ถ้วยไพ่ชุดใหญ่ใบในความหมายตามนั้น เขาเรียนมาบัญชีเขาทำงานทางด้านบัญชีพวกบัญชีมันก็คือเหรียญ
เหรียญ
เดี๋ยวมาดูไพ่กันเสี่ยงทายไพ่กันสดๆใบแรก
อืม
เจ้าชายเหรียญนะ ใบที่2 The Lover ใบที่3ราชาถ้วย King of Cup ใบที่4 The Moon The Moon ใบที่5สามไม้เท้า ใบที่6 1เหรียญ ใบที่7เจ้าชายดาบ ใบที่8 Tower ตึกถล่ม ใบที่9อัศวินเหรียญ ใบที่10 7ไม้เท้า ตอนนี้50 47 48 49 50อยู่ในเจ้าชายดาบ Tower ซึ่งแปลความหมายว่ามีสิทธิ์ หักเห เปลี่ยนแปลงในอาชีพที่ทำ คำว่าเปลี่ยนแปลงบางทีคือ อาจจะทำอาชีพเดิมเพราะเขาเด่นเหรียญเจ้าชายเหรียญอัศวินเหรียญเหรียญเพียงแต่
ใช่
อาจจะออกมาทำเป็นของตัวเอง
เป็นนักบัญชีทำรับทำเอง
มากกว่าจะไปเป็น ห้างร้านบริษัทหรืออะไรเพราะว่ามันืเจ้าชายดาบ
อ ม
Tower ละตอนนี้เขาเขียนบอกว่าอยากทราบว่างานประจำ บัญชีที่ อยู่ที่ทำอยู่เนี่ยเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่าเนื่องจากเครียดมากไม่มีความสุขกับการทำงานปัจจุบันอยากลาออกมากควรทำแบบไหนจึงจะดีอาจารย์รู้แล้วยังไงเขาต้องออกแน่นอนตึกถล่มแล้ว
อืมอืม
Tower แล้วทำไมถึง ตึกถล่มแล้วเขาอิ่มตัวไง เขาอิ่มตัวในการทำงาน แต่เขาถูกโฉลกกับบัญชีการเงินตัวเลขเขาถูกโฉลกแต่ตอนนี้ดวงของเขาเนี่ย47 48 49 50 51 52เนี่ยมันเป็น Tower มันเป็นช่วงเวลาที่เขา
ต้องเปลี่ยน
เสียหาย
อืม
เขาเสียหายเขาเดือดร้อนนี่คำถามเขายังบอกว่าภายในปีนี้ปีหน้าจะมีโอกาสซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้หรือเปล่าแสดงว่ามันยังไม่มีบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาดูลายมือละนะครับว่าลายมือเขามีเป็นยังไง ลายมือนี้มีกากบาทกลางฝ่ามือ สัมผัสที่ 6 ลายมือนี้มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับแสดงว่าดวงเป็น
อื ม
หมอดูได้ครูบาอาจารย์คนได้เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีสิ่งที่ดีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ข้างซ้าย ตระกูลทางคุณแม่ใจบุญใจกุศลข้างซ้ายนี่ตระกูลทางคุณแม่กากบาทกลางฝ่ามือครูบาอาจารย์คนนะครับมาดูข้างขวานะครับข้างขวาเขาก็มีเส้นที่แปลความหมายถึงการต่อสู้ดวงคนนี้ทำงานเก่งมีความรับผิดชอบแต่ด้วยดวงชะตาเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องออกงาน คนที่มีความเครียดคนที่มีความทุกข์คนที่มีความกังวลรู้สูตรของมนุษย์ไว้ก่อนการรู้สูตรไว้ของมนุษย์คือถ้าคุณเครียดคุณทุกข์ คุณต้องหยุดทุกข์ หยุดทุกข์คืออะไรครับเครียดหยุดทุกข์คือไปเที่ยว พักผ่อนมนุษย์เนี่ยชาร์จแบตเท่านั้นถึงจะมีความสุขถ้าคุณเครียดอยู่คุณคิดหรือว่าคุณทุกข์อยู่แล้วคุณจะให้มันได้ดีอ่ะมันไม่มีทางจำไว้เลยขาวกับดำ ร้อนกับเย็นทุกอย่างมันคือหยินกับหยางตรงกันข้ามกันเมื่อคุณทุกข์คุณต้องวิ่งหาสุข คำว่าสุขคืออะไรกินอาหารบ้างดูหนังฟังเพลงบ้างสร้างอะไรที่เป็นความสุขมนุษย์เพราะอะไรคุณต้องหยุดคิดเพราะถ้าคุณไม่หยุดคิดคุณขยายความคิดของคุณ
วงกว้างออกไปอีก
ให้ออกกว้างไปอีกในความทุกข์ทำให้อะไรเบื่ออิ่มเอียนคือเขาทำงานบัญชีมามากมายแล้วเขาก็ถูกโฉลกแต่เขายังเป็นชนชั้นลูกน้องเพราะฉะนั้นชนชั้นลูกน้องเนี่ยมันก็เบื่อแล้วเบื่อตรงที่ว่าสมมติคุณเป็นลูกพี่คุณเป็นเจ้าของกิจการตัวเองเนี่ย คุณสามารถที่จะตั้งใจมากกว่านี้เพราะมันคืองานคุณตอนนี้เขาเบื่อในการเป็นลูกน้องแต่เขายังถูกโฉลกกับบัญชีไหมเพราะผมดูจากไพ่เหรียญเขายังเหรียญดีอยู่เลยเขาเป็นเจ้าชายเหรียญนะเขาเรียกว่าตัวเลขผมบอกแล้วว่าไพ่เนี่ยมันจะขึ้นมาตามจริงๆพวกบัญชีการเงินเศรษฐศาสตร์หรืออะไรมันจะต้องได้เหรียญซึ่งจะเหรียญอยู่ตรงไหนหรือว่า center ก็ได้ถ้าเป็น center เนี่ยเขาเป็นเจ้าชายเหรียญเขาก็ถูกโฉลกกับตรงนี้แต่เขามีไพ่อัศวินเหรียญคือเงินใหญ่ เงินใหญ่คืออะไรคำว่าอัศวินเหรียญนี่คือใจใหญ่เงินใหญ่สุดคือ king เหรียญ
อืม
queen เหรียญหรืออะไรแต่เนี้ยเขาใจใหญ่ซึ่งเขาอยากมีทรัพย์สินแต่นี่อยากมีทรัพย์สินเนี่ยอัศวินเหรียญขึ้นอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่อันนี้คือ51
อืม
52 53 54
54 55
เพราะฉะนั้นเขาอยากมีบ้านเป็นของตัวเองก็คือต้องทายว่า54 55จะได้ดีนี่ช่วงนี้เป็นบ้านเป็นของตัวเองละเพราะฉะนั้นช่วงนี้50 51 52เนี่ย
ประคองไปก่อน
มันเป็นดวงที่แบบค้นหาตัวเอง
อืม
ทำไมถึงอาจารย์ต้องบอกว่าค้นหาตัวเองเพราะว่า อย่าลืมนะเขา50มันจะไม่เหมือนเด็กวัยรุ่น
ใช่
เด็กวัยรุ่นเนี่ยเครียดมันยังไม่รู้จักประสบการณ์ชีวิตคือสมมติ17 18 Tower มันจะรุนแรง
อ
Tower มันจะเคืรียดมันยังไม่มีประสบการณ์เขามาเครียดเขามา
ม
ทุกข์ในตอนที่เขา50ซึ่งเขาผ่านร้อนผ่านหนาว
มันผ่านมาเยอะแล้ว
ถูกผ่านมาเยอะแล้วแสดงว่ามันไม่ได้เป็นความรุนแรงที่น่ากลัวแสนสาหัสแต่มันจะต้องเป็นเวลาที่เขาจะต้องหาจุดที่มีความผาสุกให้กับตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ดวงอาจารย์จะแนะนำบอกว่าถ้าอยากออกออกเลย ถ้าเอ้าทำไมอาจารย์พูดจะไปไม่เป็นเฮ้ยออกแล้วออกแล้วจะทำอะไรกิน
ตั้งรับไม่ทัน
ตั้งรับไม่ทันเพราะดวงเขายังไงก็ต้องออก
ต้องออก
แต่ให้เขาไป สงบจิตสงบอารมณ์ความรู้สึกก่อนยังไงดวงคนเนี้ยเขาเอาตัวรอดอยู่แล้วเขาเป็นเหรียญแต่เขารับไม่ไหวเพราะที่รับไม่ไหวคือเพื่อนคนรู้จักสิ่งต่างๆแวดล้อมเฮ้ยเพื่อนมันได้ดีไปหมดแล้วเป็นเจ้าของกิจการไปหมดแล้วเขาจะต้องประมวลอย่าลืมนะเขามีกากบาทกลางฝ่ามือ
อืม ยังไงก็โอเค อืม ใช่
อาจารย์จะเห็นลายมือเขาแล้วเขามีกากบาทกลางฝ่ามือ กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยครูบาอาจารย์พระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีธรรมะมีความรู้เพราะฉะนั้นดวงเขาเนี่ยมันกำลังกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงของเขาและมันประดังเข้ามาให้เกิดความเครียด อาจารย์ก็เลยต้องบอกว่าหยุดก่อนเมื่อคุณไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำอยู่คุณก็ออกคุณก็จะได้มีความรู้สึกที่สงบเบา ถ้าคุณอยู่คุณก็เป็นเงี้ยอยู่ต่อคุณก็เครียดถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่คุณไม่มีความสุข
อืม
ตอนนี้ความสุขของคุณต่างหากที่คุณไม่มีพอคุณไม่มีความสุขเพราะอะไรคุณอิ่มและเอียนกับสิ่งที่คุณทำมาและมันยังไม่เจริญสักที
อืม
เพราะไม่เจริญเพราะผมเห็นว่าคนนี้ใจบุญมากเขามีกากบาทกลางฝ่ามือเขาเป็นอภิชาตบุตรนะเขาเลี้ยงทุกคนเนี่ยเขาราชาถ้วย
อืม
เลี้ยงทุกคนทั้งบ้านเนี่ยเราต้องเห็นรับไพ่เราต้องจินตนาการอุ้ยตำแหน่งเขาเป็นเจ้าชายเหรียญเนี่ยเขา ช่วยเหลือเขาห่วงคนเนี่ย
มีอันนี้ใช่ไหมที่
เขาวกวนแต่เขามีกากบาทกลางฝ่ามือกากบาทกลางฝ่ามือยังไงก็ให้รอดนะถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นคล้าย
อืม
กันเลยคือเป็นคนหาเงินเก่งทำงานได้แต่ความรักเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ The Moon เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนขี้รำคาญคนเนี่ย The Moon Tower เจ้าชายดาบซึ่งมันก็ไม่ได้มีอยู่ในคำถามหรอกนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เขียน
เขาไม่ได้ไปประเด็นเขาไม่เอาตรงนั้น
พอประเด็นไม่เอาตรงนั้นอ่านได้สองอย่าง
อืม
ไม่มีความรักเพราะมันก็ไม่ต้องคิดแล้วเพราะเขาชัดเจนแล้วเขาไม่ถามเลยสอง
อืม
ความรักอาจเอาอยู่
อ๋อ
เอาอยู่แล้วเพราะว่า มีสองประเด็นอาจารย์ต้องวิเคราะห์ละหนึ่ง คู่ไม่มีเลยเพราะว่าตัดไปแล้วทำมาหากินอย่างเดียวเพราะเหรียญยังไงก็ทำมาหากินสอง คู่ดีเพราะว่าคนนี้ถ้ามาอยู่ต้องเป็นคู่ดีเท่านั้นเพราะเขามีกากบาทกลางฝ่ามือสิ่งที่ร้ายๆเข้ามาหาเขาไม่ได้
ไม่ถึงเข้ามาไม่ถึง
ไม่ถึงหรือถ้าถึงก็แปลความหมายว่าเขาใจบุญแล้วเขามองข้าม
อืม
คนนี้แต่ตอนนี้เขาเครียดซึ่งเดี๋ยวเขาก็ได้ดีแหละเขามาดวงมาดูมาคุยกับอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมเดี๋ยวก็ชีวิตของเขาก็
มันคลิกแล้ว
ได้ มันสติ
อืม
การคุยกันเนี่ยมันสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความอึดอัด ถ้าเราไม่คุยใครเราวกวนอยู่กับตัวเองแล้ววกวนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดได้ทุกคนนะเอาออกเอาทุกข์ของตัวเองออกได้เป็นไม่ได้มีกันทุกคนบางคนฉลาดยิ่งวกวน กลัวยิ่งมากแต่มันเหมือนกับไปบอกใครไม่ได้แต่บางทีเลือกดูหมอกับอาจารย์มงคลเพราะเป็นทางเลือกไงเพราะอาจารย์มงคลก็ไม่รู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วหรือมีโอกาสดูก็นานๆแต่อาจารย์จะใช้ไพ่และลายมือเราเห็นแล้วโอ้คนนี้มีกากบาทกากบาทกลางฝ่ามือครูบาอาจารย์คนเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเนี่ยนะเรามั่นใจเลยว่าเนี่ยครับกากบาทกลางฝ่ามือแล้วอยู่ข้างซ้ายข้างซ้ายนี่ปานี่ละเอียดละออกุลสตรีนะข้างขวานักรบนะ
อืม อืม
ข้างขวาเนี่ยเขาตัวแทนคนกล้าหาญกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมีได้ข้างละฝ่ามือเท่านั้นกลางฝ่ามือเท่านั้นไม่มีสิทธิ์มีตรงอื่นมีตรงอื่นมันไม่ใช่กลางฝ่ามือกากบาทกลางฝ่ามือเขาเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเราเห็นปุ๊บเรากล้าทำนายเลยเฮ้ยคนนี้มีบุญเก่ามีวาสนาเก่ามีสิ่งเก่าเอ้าบุญเก่าแล้วทำไมเป็นเงี้ย
ต้องอยู่ในช่องนี้เท่านั้นใช่ไหมอาจารย์
กลางฝ่ามือที่เดียว
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องคือเนินเกตไม่ได้เนินเกตเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่ตรงเนินเกต
ไอ้ทับอย่างนี้ไม่ได้ อืม นี่
เหมือนอาจารย์มงคลเห็นไหม
ใช่
อาจารย์มงคลก็คือเนินเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์กากบาทกลางฝ่ามือกากบาทกลางฝ่ามือบุญเก่าวาสนาเก่ากล้าทายกล้ารู้สึกไปเลยว่าคนนี้มีวาสนาเก่าสิ่งเก่าเพราะกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเขียนไว้จารึกไว้ในตำราพรหมชาติหรือว่าศาสตร์ที่เป็นของคนไทยที่ส่วนใหญ่จะมาจากพรหมชาติคำว่าพรหมชาติคือรวบรวมมาจากอดีตอยู่แล้วแล้วก็มาเป็นภาษาให้เราอ่านให้เราคิดให้เราวิเคราะห์กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยคือสิ่งลี้ลับ
อืม
ประจำตัวของเขาเลยเพราะฉะนั้นเราเห็นปุ๊บเราต้องรู้แล้วเฮ้ยเราต้องเชื่อมั่นในศาสตร์ในวิชาของเราหรือในไพ่ยิปซีเช่น The Sun แปลว่าอะไรเราต้องจำเลย Hierophant แปลว่าอะไรพระสังฆราชแปลว่าอะไรกากบาทกลางฝ่ามือคือ Hierophant นั่นแหละหรือ Hermit นั่นแหละคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีก็คือปัญญาสติความรู้สึกคนนี้มีสิ่งที่ดี แต่ตอนนี้ <laughs> เห็นไหมแฟนมี <laughs> นั่นแหละกากบาทกลางฝ่ามือคือคนดีคนใจบุญแต่ความรู้เขาเยอะมันอยู่ที่สองอย่างคือละเอียดตรวจสอบขี้รำคาญแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบรักความสงบหรือถ้ามีคู่ดีต้องตลกติงต้องอาจารย์มงคลในตลกติงต้องอารมณ์ดีนะครับคือความว่าอารมณ์ดีเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยแฟนเนี่ยมีกันอยู่แล้วทุกคู่แต่เราต้องรู้ตัวเองผมเนี่ย ตลกติงต้องอารมณ์ดีและก็อภัย คำว่าอภัยคือแปลความหมายว่าไม่จับผิดจับพิรุธ อภัยคือแปลความหมายว่าอย่าคิดมากคนเราเนี่ยพลาดเพราะการคิดมากความรักคืออะไรผมพูดให้เคลียร์ ให้โล่งเลยคือคนเราเนี่ยมีเซนส์มันจะฉลาด มันจะช่างสังเกตปัญญาดีความจำแม่นและตอนนี้ระแวงคู่สมมติระแวงคู่ สมมติคู่ไปเปิดได้ Devil เราเปิดได้เฮ้ยเราทาย Devil ชู้สาวกิเลสตัณหาเอาละสมมติตัวเองเปิดดูเฮ้ยคู่มีใครบ้างนอกใจบ้าง หลายๆหมอดูล้มเหลวเพราะเรื่องนี้
อื
ระแวงกัน
ม
ระแวงคู่ว่าจะมีคนอื่นจะมีอะไรไอ้ความเป็นจริงมันยังไม่มีแต่ตัวเองดันรู้ล่วงหน้าพอรู้ล่วงหน้าก็
เป็นเรื่องมันก็คิด
สงสัยเก็บไว้ในใจ อะไรที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเป็นหมอดูเนี่ยเรื่องของตัวเองช่วยเหลือได้หมดเรื่องของคนอื่นช่วยเหลือได้หมดเรื่องของตัวเองกลับช่วยเหลือไม่ได้ความช่วยเหลือไม่ได้ก็คือขี้ระแวง
ช่วย
พอระแวงปุ๊บบางคนเป็นหมอดูดังของประเทศเลยนะผมบอกเลยขอยกตัวอย่างเรื่องเขาแต่ไม่เอ่ยชื่อรักคู่มาก คู่ก่อนเลย รักคู่มากเป็นคนดีรักคู่มากระแวงเนี่ยข่มขู่ล้มเหลวความรักมีกี่คนกี่คนล้มเหลวหมด
อื
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนรักใครรักจริง
ม
เพราะระแวงกับนักเลง เอาออกลูกนักเลงไงข่มขู่คู่ ใครมันจะอยู่ ใครมันจะอยู่ รู้ว่าเธอรักแต่วันดีเธอขังฉันยังกับแมวขังยังฉันยังสุนัข มีโอกาสมันก็หนี มีโอกาสมันก็ไปคุยกับคนอื่นไปคุยกับคนอื่นเดี๋ยวนี้ไลน์ Facebook
เยอะแยะไปหมดอืม
ง่ายด้วยอยู่ในห้องอยู่ในบ้านก็คุยกับคนอื่นได้เพราะฉะนั้น ใจเราต้องกว้างก่อน ใจเราต้องสุขก่อน ใจเราต้องมีเมตตาก่อน คำว่าใจมีเมตตาคือคนเราเนี่ย ไทยเราเนี่ยมีข้อผิดพลาดนะ คนไทยเรามีข้อผิดพลาดนะทำไมล่ะครับอาจารย์สอนผัวเดียวเมียเดียว คนมันหวง
อืม
หวงกันก็ใหญ่เลยมันถึงฆ่ากันไง จำไว้ ถึงจะเป็นผัวเป็นเมียเขาก็คือชีวิตของเขา คุณเป็นกรรมสิทธิ์ไม่ได้ กรรมสิทธิ์ของคุณคือเขารักคุณแบบหมดใจเขารักคุณ นั่นคือ กรรมสิทธิ์มนุษย์เนี่ยคือกำหนดกันขึ้นมาเองแต่ละศาสนาทำไมมุสลิมให้ถึงสี่เพราะสี่
มันก็ไม่มีเรื่องแบบนี้อืม
เขาจะต้องยอมรับเขาจะต้องยอมรับคือไม่หวงไม่หึงไม่อะไรหรือมันมีกันบ้างแต่เขาก็จะต้องยอมรับขนบธรรมเนียมประเพณีกำหนดกันขึ้นมาเองกันทั้งนั้นนะแต่เนี้ยคุณจะเข้าใจว่าชาวต่างชาติฝรั่งทำไมเขา free sex เฮ้ย you เป็นผัวเมียกัน you เลิกกันไปแล้ว you ยังมาคบกันอีกแล้ว you ยังเปิดใจให้สามีใหม่เป็นเพื่อนกันกินเหล้าเอ้ย
อืม
ทำไม you ทำได้ยังไงเห็นไหมเขาป้องกันอะไรวะเขาป้องกันการหึงการหวงแล้วมาฆ่ากันภายหลัง
อืม
คนไทยไม่ได้ถูกสอนผัวเดียวเมียเดียว มันดีไหมมันดีแต่มันทำได้ไหมวันใดคนหนึ่งเมียคุณไปนอกใจหรือสามีคุณไปนอกใจคุณเกลียดเขาคุณไปฆ่าเขา
อืม
คุณไปหวงเพราะว่าหนึ่งเดียวไง หนึ่งเดียว
เป็นของของฉัน
ของฉันตายไอ้ผู้หญิงก็ ถ้าหนึ่งเดียวแล้วเธอปฏิบัติฉันดูแลฉันทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีก็ไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาแต่นี่เธอรักฉันหวงฉันห่วงฉัน
แล้วขังฉัน
ขังฉันเพราะอะไรเพราะระแวงฉัน ยิ่งระแวงก็ยิ่งเป็นจริงนี่ไงข้อผิดพลาดสมองเราสั่งแล้วเรารู้เราฉลาดเราแก่คนเราเนี่ยมันผิดพลาดกันได้เสมอโดยเฉพาะ ยุคปัจจุบันทำไมอาจารย์ยุคปัจจุบันอุ้ยเด็กมันก็สวยง่ายแล้วหล่อง่ายแล้ว whitening อายุยืนนานไม่แก่วัยมันก็มีความชอบกันเปลี่ยนใจกัน ไวอย่างจรวดเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจในยุคปัจจุบันและใจกว้าง คนนี้เขางงๆไปแล้วอาจารย์ สอนไปด้วยดูไปด้วยอาจได้ความรู้ไปด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวสรุปก่อนเดี๋ยวเราคุยกันต่อเรื่องยาวคนนี้ก็ ดวงก็บอกว่าเครียดมากทำบัญชีแต่นี้อาจารย์ก็ดูแล้วจากชาร์ตชีวิตและลายมือเราเนี่ยทำบัญชีก็ต้องบัญชีมือหนึ่ง กากบาทกากฝ่ามือเนี่ยครูบาอาจารย์คนเลยนะแสดงว่าคนนี้เก่งในเรื่องของเหรียญเป็นนายตรวจเป็นผู้ตรวจเพราะกากบาทเราต้องกล้าทายไปเลยเพราะเป็นบลู
ใช่ น่าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอะแล้วอายุก็ 50ละ
ตอนนี้เขาอะ ไม่กล้าที่จะออกมาทำเป็นเจ้าของกิจการเพราะเจ้าชายเหรียญคืออะไร
เอง
คือคนเทิดทูนเงิน คำว่าเทิดทูนเงินคืออะไรเสียดายเงินเดือนแต่ตอนนี้เขาอยู่ในความเครียดของเขาเขาไม่กล้าที่จะออก ซึ่งผมบอกแล้วว่าเขาอายุ50ประสบการณ์เขาเพียบ เขาต้องเชื่อมั่นในตัวของเขาเอง เชื่อมั่นในตัวเองเขาจะปลดล็อกความกลัวเพราะตอนนี้เขากลัวกับวกวนกับเครียดจะไปเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เฮ้ย เชื่ออาจารย์มงคลดีกว่าให้อาจารย์คุยตอนนี้ได้รับฟังเขารู้สึก
อืม
อบอุ่นใจผมบอกแล้วว่า คุณ50เครียดไม่เหมือนวัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ย มันก็มีสองอย่างมันดีต่างกันเรา50แต่เราอาจจะอ่อนแอกว่าวัยรุ่น แต่วัยรุ่นมันอาจจะเด็ดขาดมันออกเลยมันไม่ทนแต่ของเราเนี่ยมันวกวนเพราะกลัวเพราะคิดแล้วเบื่อแล้วกลัววกวนเดินหน้าถอยหลังย่ำอยู่กับที่แต่ได้คุยกับอาจารย์มงคลแล้วที่ทำก่อน
ใช่
มันจะต้องรีแลกซ์ผมบอกแล้วทุกเมื่อไหร่คุณต้องหยุดทุกข์ หยุดทุกข์คือปล่อยวางความคิดตรงนี้ก่อนอย่าคิดต่อคิดต่อมีแต่ดิ่งมีแต่วงกว้าง
ใช่
ให้ตัวเองไปมีความสุขก่อน กินเที่ยวพักผ่อนอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ใช้ชีวิตอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยใช้ชีวิตทำไมต้องโผล่ บางแสนเมื่อวานก็ไปนะเมื่อวานก็ไปกินปูไปซื้อปูไปทะเลไปให้ลูกให้ตัวเองนั่งอยู่ชายทะเลแล้วก็เอาสักกระเบือ
ไปปลดปล่อยเนอะเพราะมี
ถูกสักกระเบือซื้อปูตรงอ่างศิลาแล้วก็ไปเคาะ ป๊อกป๊อกป๊อกกินกันนั่ง
แฮปปี้
ถูกมันต้องชาร์จแบตจิตที่มันสุข ขณะที่คุณขับรถพาตัวเองหรือคุณเดินทางเนี่ยคุณจะเห็นสองข้างทางคุณจะเพลินคุณจะไม่นั่งมานั่งโฟกัสกอดเวลากอดกับเรื่องงานการอยู่กับที่แล้วกอดเวลาเนี่ยมันทุกข์เครียดมันทุกข์แต่พาตัวเองไม่ว่าคุณจะไป ทำบุญหรือว่าไปเห็นไหมเขาถึงมีมูเตลูสถานที่ไปนู่นไปนี่ไปถ้ำนู้นถ้ำนี้เพื่อให้ตัวเองไปถึงจิตมันจะได้มีที่พึ่งทางด้านจิตใจเอาแล้วมาถึงตรงนี้ใครๆก็ประสบความสำเร็จไอเราก็อยากประสบความสำเร็จมากจิตมันก็รู้สึกสดใสแล้วสมองมันกำหนดแล้วเอาแล้วฉันมาสถานที่แห่งนี้พญานาคขอให้เจ้านะครับแห่งพญานาคที่เราลูกช้างมีบุญมีสิ่งต่างๆกุศลจิตมันเริ่ม
มันฟูนะมันเริ่มฟู
ถูกต้องมูเตลูเนี่ยมีอยู่3อย่างหนึ่ง คุยกับคนที่เขาสบายใจพูดบวกคิดบวกแล้วสบายใจสองมูเตลูสถานที่ทั่วโลกทั่วประเทศเหมือนกันหมดแหละแหมมีประวัติศาสตร์สิ่งต่างๆคล้ายกับสิ่งตรงนี้เราฟูหัวใจแล้วเราอธิษฐานสามมูเตลูสิ่งของพระเครื่องเบอร์มงคลสิ่งต่างๆ
อื
ก็คือ
ม
สักลายมือ ก็คือจินตนาการของคนที่เป็นผู้รับรู้เนี่ยมีความรู้สึกแล้วอาจารย์มงคลจะเขียนลายมือเส้นที่ดีเอาแล้ววาสนาที่สวยเอาแล้วจินตนาการแล้วเห็นไหมเขามีความสุขฟูทางด้านจิตใจนี่ไงสามมูเตลูหนึ่งนะครับบุคคลที่เป็นพระเกจิหรือบุคคลฆราวาสที่พูดด้านบวกคิดบวกทำให้ใจเราบวกฟูตามเขาสองสถานที่สามสิ่งของวัตถุมงคลทุกอย่างทุกชนิดนะสักลายมือนะครับสักยันต์หรืออะไรนั่นคือจัดเป็นสิ่งของทั้งนั้นนะใจเขาเริ่มมีความรู้สึกเขาลดความกลัวโดยเอาความคิดสิ่งต่างๆที่เราให้ไปเป็นที่พึ่งเบอร์มงคลก็ค่ายเบอร์เหมือนโทรศัพท์เหมือนกันหมดอ่ะและอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ก็พูดว่าสิ่งนี้ดีเราก็คล้อยตามเขาทั้งๆที่มันก็มาจากนะครับค่าย
ใช่ อืม
AIS dtac 2 มาจากตรงนั้นตัวเลขตัวนี้เราฟังแล้วเราก็เสพก็คือแปลความหมายว่ารับสื่อไปในสมองว่าเฮ้ยดีอ่ะจิตเราก็เอาละนะครับจิตเราเปลี่ยนเบอร์ทันทีพอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บจิตเรามีความรู้เบอร์นี้มันจะให้ดีกับเราอ่ะใจเรา
มันเลยดีนะใจมันดึงขึ้นไง
ถูก ใจมันดึงขึ้นแล้วบางคนเสียแพงยิ่งมีความสุขเบอร์นี้ฉันซื้อมา 50,000 100,000เอาแล้วสิ่งที่มันเสียสิ่งที่มันจะต้องได้มันต้องคุ้มเพราะมันงั้นมันจะแพงไหม
เออ
แต่จริงๆอ่ะอาจารย์อ่ะแต่ละคนน่ะขาย present เบอร์ตัวเองทั้งนั้นแหละ เบอร์คนอื่นเสียหายเบอร์ตรงนี้ไปสิแล้วมันเป็นจริงทำไมเป็นจริงเพราะว่าอาจารย์คนนี้น่าเชื่อถือในสังคมจิตฉันสร้างจิตนะครับโหรับพลังยิ่งอาจารย์ดังอาจารย์อะไรยิ่งเก็บเงินแพงสิ่งนี้มันจะต้องดีเลิศประเสริฐศรี
มันคือความเชื่อนะ
มันคือความเชื่อถูกต้องนะ
เชื่อล้วนๆเลยนะ
มันเป็นเหมือนกันหมด
อืม
มันก็คือสื่อมันก็คือจินตนาการที่เรานำเขา มาเป็นที่พึ่ง
ใช่
เห็นไหมอาจารย์ก็ใช้สูตรเดียวกันอาจารย์ก็บอกกล่าวในความเป็นจริงสักลายมือนะผมเขียนลายมือนะคนเขาเหนื่อยมาเขาคาดหวังมาบ้านอาจารย์เขาก็คาดหวังแล้วอาจารย์จะต้องมองอาจารย์จะต้องให้สิ่งที่ดีกับเขาเขามีความสุขเขามีความรู้สึกที่อาจารย์พูดเนี่ยให้กับคนนี้คนนี้มีกากบาทตามฟู เขาไปทำสิ่งลี้ลับเขาไปทำสิ่งที่ดีเขามีความรู้เขาเอาไปใช้ได้กากบาทกลางฝ่ามือก็คือครูบาอาจารย์หมอดูและเขาถามว่าเขาจะทำอะไร
อืม
แทบได้ดีนี่เรามีกากบาทกลางฝ่ามือเราไปใช้นะเราพูดบวกก่อนปากอาจารย์เนี่ยก็พูดบวกทุกคนมาหาอาจารย์อาจารย์บวกก่อนอาจารย์ไปมูเตลูไปสถานที่ไปฮ่องกงไปพม่าไปทุกสิ่งไปศาลหลักเมืองอาจารย์ศรัทธาอาจารย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์พูดแล้วปากของอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ขอให้คนที่เข้ามาได้ดีไปเขาก็มีความรู้สึกอาจารย์เขียนใน Facebook เป็นลายลักษณ์อักษรเขาได้อ่านเขาก็ได้มีความรู้สึกจินตนาการและเขามาหาอาจารย์จิตเขายิ่งมีพลัง
ใช่
เขามานั่งให้อาจารย์เขียนลายมือคนเราเนี่ยมันอยู่เฉยๆมันยังยุกยิกยุกยิกแต่ตอนนี้เขามานั่งให้เขียนเนี่ยแสดงว่าเขามีความ
มุ่งมั่น
มุ่งมั่นตั้งสมาธิ
อืม
จิตของเขากำลังรวบรวมความกล้าหาญของเขาให้ชนะความกลัวความฟุ้งซ่านโดยใช้เราเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเห็นไหมเราก็บอกแล้วตอนนี้เราก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปมูเตลูหรืออะไรนำพาเขาให้ได้ดีนี่เพราะฉะนั้นทุกคนทุกอาจารย์บนโลกใบนี้แผ่นดินเนี่ยเหมือนกันหมด
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดคืออะไรขายความเชื่อถือขายความน่าพูดสิ่งที่มีพลังของตัวเองพูดออกมาพูดในสิ่งที่ดีเบอร์มงคลกำไรหยกมหาโภคทรัพย์สิ่งต่างๆเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพาคุณร่ำรวยสิ่งต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองจิตของเขากำลังรับฟังเราจิตของเขาเกิดพลังนี่ไงพลังและสิ่งที่เหลือเชื่อก็คือเฮ้ยมันได้ดีจริงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงนี่ไงก็คือพลังความเชื่อนั่นเองก็คือพลังแห่งศรัทธา
ใช่ ใช่ ใช่พอเชื่อปั๊บกลับไปทำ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 เลย
ศรัทธา ถูกต้องเนี่ยแหละ
มันไม่กลับไปวกวนไง
ใช่เนี่ยแหละก็คือจิตมี
อื ม
ที่พึ่งจิตของเรามีพลังซึ่งก็คือมนุษย์คนกล้าหาญหรืออะไรก็ใช้เหมือนกันทำนองเดียวกันที่เหลือก็คือชะตาชีวิตของแต่ละคนเนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวได้ดีเขาถามเรื่องบ้านผมก็บอกว่า54 55จะได้บ้านช่วงนี้คืออะไรเคลียร์ตนเองเคลียร์ตนเองดวงเขามี Tower เขามี The Moon เจ้าชายดาบอาจารย์ก็จะใช้ภาษา3คำเนี้ย3ไพ่ใบเนี้ย เจ้าชายดาบ The Moon Tower คืออะไรไปทำบุญกับโลงศพเพราะว่าไพ่รุนแรงคือตัวแทนของคนเจ็บคนป่วยคนตายผู้เสียชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือแปลความหมายว่า